ค่ะ เอฟซีค่ะ มื้อนี้สาวนุชเอาบุญมาฝากนะคะ มื้อนี้ว่าสิมาเบิ่ง มาไหว้พระที่ผาซ่อนแก้วนะคะ มาเจอบุญพอดีนะคะ เพิ่นตักบาตรกัน ตักบาตรวันที่ 5 ธันวา 2566 ค่ะ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ สาวนุชมาปะบุญพอดีเลย เป็นวันพระนำ และเป็นวันพ่อนำนะคะ เอาบุญมาฝากกันทุกคนเลยนะคะ สายบุญเฮามานำ มีไผแน่ โอ้ย ไผที่ก็มา มีน้องอ้อมนะคะ มีคุณแม่ครูพรศรี มีน้องเจี๊ยบ น้องเจี๊ยบ ป้าแตนะคะ พระอาทิตย์ก็มาไม่แพ้กันนะคะ มาเอาบุญด้วยกันกับพวกเรานะคะ น้ำหนูวิ่งไปแล้ว เขาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เอาบุญนำกันเด้อจ้า เดี๋ยวสนุกถ่ายตอน เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศพระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ 360 องศา เดี๋ยวสนุกหมุนไปกัน ก็จะย้อนแสงน้อยหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะย้อนแสง พี่อ้อมก็อยู่ตรงแสงพอดี พี่อ้อมอยู่ตรงนั้นแหละสวยค่ะ สวยค่ะ แสงย้อนพอดีค่ะ <laughs> ไม่เห็นคน เพราะว่าพระอาทิตย์ค่ะ หลวงตากำลังมาแล้วค่ะ ทนเบิ่งเลยเด้อค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ สาวนุชเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ จะหาคลิปใหม่ๆมาอวด มาฝาก อ้าว พระอาทิตย์ทางนี้ก่อน นี่เพิ่นมีมุมนะคะ มีมุมถ่ายรูปใหม่ๆนะคะ ใครมีโอกาสมา อยู่นี่ประมาณ 24 องศาหรือ 25 องศานะคะ แดดแจ๊ๆก็ยังใส่ได้อยู่ สาวเรียวก็มาหลายแฮงนะคะนี่ มีแต่สาวเรียวที่ยกกล้องขึ้นน่ะคือสาวเรียวนะคะ สาวเรียวกับยูทูบเบอร์นะคะ หลวงตาก็จะวนไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับอันนี้ที่วางไว้นะคะ ก็จะวนๆรอบๆรอบๆรอบๆนะคะ เพราะสาวนุชเป็นชั้นที่ 3 หม่องหั้นเพิ่นเฮ็ดลอยกระทงเห็นบ่คะ สวยบ่คะ เอาบุญนำกันเด้อค่ะ สาธุบุญค่ะ บุญถึงค่ะ บุญถึงมาแล้วก็ได้เห็นบุญ ทางนั้นเนี่ยกินแล้ว ขออนุญาตเด้อค่ะ ไผอยู่ในมุมกล้องเด้อค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ
ขออนุญาตที่มีติดมา
เออ ขออนุญาตที่ติดเด้อค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อค่ะ ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อค่ะ เข้ากล้องนำกันค่ะ เข้ากล้องนำกัน
มาแล้ว พระอาจารย์เดินมาแล้ว
อาจารย์เดินมาถึงแล้วนะคะ
มาใส่บาตรด้วยความปลื้มปีตินะคะ
ค่ะ พระอาทิตย์ก็มาเอาบุญด้วยกันกับเรานะคะ ก็จะรอบอีกรอบหนึ่งอยู่ค่ะ
ในที่นี้ก็อนุโมทนาสาธุได้บุญด้วยกันนะคะ พระอาจารย์รูปที่สองเนี่ยแบบคุ้นหน้ามากเลย
สาธุค่ะ สาธุบุญนะคะ
เดี๋ยวก็เวียนมาถึง
ค่ะ ก็จะเวียนไปอีกรอบหนึ่งนะคะ สาธุ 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 เวียนมาแล้วค่ะ เวียนก็จะเวียนเป็นวงกลมนะคะ วงกลมมาเรื่อยๆ เพิ่นให้ถ้าใส่นะคะ อย่าลืมนะคะ มาวัด ถ้าเป็นกางเกงขาสั้น ก็เพิ่นจะมีผ้าถุงให้ใส่รัดไว้กันสั้นนะคะ ถ้าเป็นกางเกงขาสั้นที่ละเยอะเลยเข่าก็อันนี้อนุโลมให้ได้นะคะ ดังนั้นเราคนไทยนะคะ เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ เราต้องรักษาวัฒนธรรมอันดีไว้นะคะ ใส่ผ้าถุงไปวัดนะคะ ก็จะมาถึงเราแล้ว อุ้ย เก็บขยะหน่อย เก็บไว้แน่จ้า เก็บไว้แน่ขยะ โอ้ย เก็บไว้แน่ เก็บไว้แน่ โอเค เก็บไว้ พระอาจารย์มาแล้ว คุณครูถ่ายให้หนูหน่อยนะคะ คุณครูถ่ายให้หนูหน่อยนะคะ คุณครูถ่ายให้หน่อย ป้าแตถ่ายให้หน่อยนะคะ ไม่ใส่ตอนใส่บาตร บ่แล้ว ได้ ได้อยู่ค่ะ เพิ่นก็หยุดถ่ายอยู่ พระอาจารย์มาแล้วนะคะ สาธุ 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 มาแล้วนะคะ อันนั้นก็มาแล้ว ทำบุญนำกันเด้อจ้า สาธุ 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 สาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธุปู่ค่ะ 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 สาธุค่ะ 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 ปู่สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธุปู่ค่ะ สาธุค่ะ สาธุปู่ค่ะ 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 สาธุนะคะ ปู่กำลัง จะไปเรื่อยๆ นะคะ
เดี๋ยวใครรับพรก่อนนะ ถ้าไม่รีบกลับรับพรก่อนนะ เดี๋ยวพระสงฆ์
พี่อ้อมใส่บาตรนะคะ พี่อ้อมใส่บาตร สาธุค่ะพี่อ้อม สาธุค่ะ เดี๋ยวก็รอรับพรนะคะ เดี๋ยวพระอาจารย์ใส่บาตรเสร็จก็จะให้พร จะให้ดู 360 องศาใหม่นะคะ เยอะมากเลยนะคะ มุมถ่ายรูปมาค่ะ ทำบุญก็มีนะคะ มาด้วยใจค่ะ ท้องฟ้าเปิดมาก เห็นพระจันทร์อยู่ไหม รอรับพรก่อนเนาะ แล้วเธอให้ฉันใส่ในกระปุก
ได้ ได้ ได้
เดี๋ยวจะปลิวไป ใส่บาตรเสร็จแล้วก็รอรับพรค่ะ เห็นโน่นไหม วีบๆ อยู่โน่น โน่น วิวโน่นคือภูทับเบิกนะคะ ถ้ามองด้วยตามันจะเห็นอยู่ เขาโน่น เขาตัดๆ อยู่โน่น
มาใกล้ๆ นะจ๊ะ มานั่งรับพรใกล้
ๆ อยู่ตรงนี้ก็ได้ เราอยู่ตรงนี้แหละ ใช่ค่ะ แต่จะมายืนอยู่ตรงนี้ เอาป้าแตนมายืนตรงนี้ จะถ่ายรูปภาพนิ่งให้ ถ่ายวิดีโอด้วย ถ่ายภาพนิ่งด้วย ยืนก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นกล้องทางขวาง เป็นกล้องทางขวางนะคะ หนึ่ง สอง ลมแรงมากเลยค่ะ หนึ่ง สอง โอเคค่ะ หนึ่ง สอง โอเคค่ะ เอาคุณครูถ่ายทางนี้ แล้วก็ถ่ายด้วย
เห็นอยู่บ่
คุณครูก็ถ่ายทางนั้นด้วย
เฮาบ่เห็นเด้เดี๋ยวนี้ เฮาเห็นแต่ขาวๆ อยู่วิบๆ อยู่ เฮาก็นั่งให้เห็นเฮา แต่บ่หมู่ เฮาบ่ฮู้ว่า
อันนี้
มาต้องเบิ่งแน่ๆ บ่เห็น
โอเค องค์สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายใต้โคมเนาะ
บ่แม่น เฮานั่งรับพร รับพร
แล้วนั่งรอรับพรค่ะ เอ้า ไปทางนู้นป่ะ ไปใกล้ๆ กัน เดี๋ยวนะคะ สวยมากเลย อาจารย์ให้พรนะคะ รับพรด้วยกันค่ะ หลวงพ่อสดๆเลย รับพรค่ะ รับพรด้วยกันค่ะ สาธุ
ว่าตามดังๆ ขอนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมด
ขอนิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมด
ฉันอาหารบิณฑบาต
เพื่อฉันอาหารบิณฑบาต
เพื่อจะได้มีกำลัง
เพื่อจะได้มีกำลัง
ศึกษาปฏิบัติพระธรรมวินัย
ศึกษาปฏิบัติพระธรรมวินัย
เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
เพื่อสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
ได้ในโลกต่อไป
ให้ได้ในโลกต่อไป
เพื่อความสงบเย็น
เพื่อความสงบเย็น
เป็นพระนิพพาน
เป็นพระนิพพานเทอญ สาธุ
อย่าเพิ่งไปไหน คุยกันนิดนึงจ้ะ
สาธุ โอ้ พระนะคะ เอาบุญนำกันเด้อค่ะ สาธุค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวนุ่นแหน่เด้อค่ะ
ไป
จ้า บางคนมาต้องไม่ได้ขึ้นก่อนจะขึ้นสวัสดีกันก่อนจ้ะ พูดดังๆ กัน สวัสดีจ้า
สาธุค่ะ
เมงกะลาบา
เมงกะลาบา
มีพม่ามานำนะ
Good morning.
Good morning. <laughs> สาธุ
สำหรับใครที่จะรีบกลับ ให้คาถาที่จะรีบไปอย่างมีความสุข
นะ ไปใกล้ๆหลวงตาก่อน
ใครอยากจะอยู่ให้มีความสุข
คุณครูคะ ยกมือ
มันมีอยู่ให้เป็นสุข ถ้าอยู่เป็นสุขก็อยู่เป็นวัน วันพฤหัสเห็นไหม ถ้าอยู่ให้มีความสุข เอา 5D ไปใช้ เอามือชี้หัวเลยจ้ะ ว่าตาม คิดดี
คิดดี
อันนี้ไม่มั่วนะ เรียนภาษาใบ้มา หมอบอกว่าถ้าเราฝึกภาษาสองตรงนี้มันจะสร้างเซลล์สมอง แล้วก็ชะลอโรคความจำเสื่อมด้วย เอาใหม่ คิดดี
คิดดี
พูดดี
พูดดี
ต้องหมุนนะ
อ๋อ พูด
ปาก ถ้าหมุน ถ้าขยับแบบนี้บ่น ถ้ามือกล้องนี่นินทา แบบว่าโง่โง่โง่ เอาใหม่คิดดี
<laughs> คิดดี
พูดดี
พูดดี
ทำดี
ทำดี
คบเพื่อนดี
คบเพื่อนดี
ไปที่ดี
ไปที่ดี
ไปแบบนี้นะไปแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วไปที่ดี
ไปที่ดี
ดีดี
ชีวิตดีดี
หมอสมองบอกว่าถ้าได้3ภาษาขึ้นไปเซลล์สมองจะสร้างใหม่ แล้วมันจะสามารถแก้ปัญหาได้เร็วกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเอาไป3ภาษาว่าตามดังๆ Think good
Think
Speak good
speak good,
Do good
do good,
Have good friends
have good friend,
Go to good place.
go to good friend.
Your life will be good.
Your life will be good, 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 good.
อีก ภาษาหนึ่งสำคัญมากตอนนี้มันกระจายไปทั่วโลกหมดแล้วลงสนามบินที่ยุโรปก็ได้ยินอเมริกาก็ได้ยินลงสนามบินเมืองไทยก็ได้ยินเพราะนั้นจำให้แม่นเลยภาษานี้สำคัญมากว่าดังๆคิดดี
คิดดี
เว้าดี
เว้าดี
เฮ็ดดี
เฮ็ดดี
คบหมู่ดี
คบหมู่ดี
ไปมองดี
ไปหม้องดี
ชีวิตดีดีเด้อ
ชีวิตดีดีอีหลีเด้อ
มีคนออกเสียงชัดกว่าเราด้วย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนไปกราบพระอาจารย์ก่อนนะ วันนี้จะมีคณะแม่ขาวมาบวชชีที่นี่พวกเราจะบวชตามไหม
สาธุค่ะ
บอก
สาธุกับแม่ช
ก็เดี๋ยวไปกันจัด
ี
ไป
สาธุด้วยกันนะคะ สาธุบุญกับแม่ชีค่ะ สาธุบุญได้อยู่โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ สาธุค่ะ
จ้าเดี๋ยวพวกเราขึ้นข้างบน
สาธุบุญค่ะ
กติกาขึ้นไปต้องนั่ง
สวัสดีค่ะ
5 นาที